641 ชั่วโมง 641 ชั่วโมงนี่ดูนี่แผ่นพาร์ทนี่ ยังอยู่นะ นี่ดูท่อนนี้สิ เห็นไหม นี่ดูสิ ตัวสวยอะ อ่ะวันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง ISEKI นะครับ ISEKI TS 2210ตัวนี้เพลาเดียวตัวยาวนะครับ ขวัญใจเกษตรกร ตัวนี้นิยมมากใช้หยอดข้าวโพดทำรุ่นข้าวโพดนะครับคล่องตัวเลยเครื่องยนต์2สูบ torque ดีๆนะ สีเดิมทั้งคันไม่ได้ทำสี เล่าให้ฟังว่าเป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะ ออกเก่าญี่ปุ่นมาไม่เคยใช้งาน ซื้อมาจอดใส่หลังคาใส่เบาะ หน้าไมล์641 สีเดิมนะ ผมยังไม่ได้ขัดไม่ได้อะไรเลยล้างแล้วก็ รีบมาดูดิพื้นเนี่ยมันแห้งเลยรีบรีบ เพราะว่าวันนี้วันเสาร์ละเย็นแล้วคนงานเลิกงานกันแล้ว นะครับสีสันเดิมๆยางเนี่ยหน้า ยางหน้าเนี่ยจะแตกลายงาเยอะมากๆเลย นะครับ บ่งบอกนะ เพราะว่ามันเป็น Made in Japan ถ้าเป็นยางไทยบ้านเรา ถ้าเราซื้อใหม่ก็จะเป็น Made in Thailand อันนี้ก็จะเป็น Made in Japan นะครับยางหลังดีเลยยางหน้าก็ดีแต่ว่าแตกลายงาเยอะ ถ้าจะให้ดีก็ต้องเปลี่ยน แต่ที่ผมยังไม่เปลี่ยนเนี่ยผมอยากให้ดูว่ามันมาจากญี่ปุ่นน่ะ คือคิดดูดิว่าแค่ยางเส้นเดียวมาจากญี่ปุ่นน่ะมาใช้ในบ้านเราเนี่ย มันยังไม่ได้ใช้งานซะด้วยคันนี้ ยางยังไม่หมดยางเต็มๆนะครับพวงมาลัยแน่นๆ เกียร์ดีนะครับ เกียร์ท้ายนิ่มๆเงียบๆไม่หอนไม่ดังเพราะรถแค่600กว่าชั่วโมง หายากนะ และเป็นเก่าบ้านด้วยผมเปิดราคาเบาๆ67,000ลองมาดู ใครที่หาไปทำรุ่นข้าวโพดหยอดข้าวโพดนะครับ ช่วงนี้เริ่มละหลายๆ คนผลผลิตทางการเกษตรเริ่มออกเริ่มมาหารถใช้กันแล้วนะครับ วนดูรอบๆคันเลยรถสภาพดีนะ ฟืนไฟผมยังไม่ได้ต่อนะให้แบตใหม่เบาะใหม่ เดี๋ยวไฟหน้าเดี๋ยวต่อให้ ไม่รู้ติดไหมลองดูดิ ยังไม่ได้ทำอะไรเรื่องเกี่ยวกับระบบไฟเลย ไม่ติดเลยใช่ไหม โอ้มีแต่ติด ไม่ติด ไม่ติด ไฟเลี้ยวไม่ติด ดังแค่แต่ เดี๋ยวจัดการให้ ไฟท้ายก็ไม่ติด รีบรีบรีวิวจริงๆวันนี้คันนี้รีบรีวิวสีสันยังไม่ได้ขัดเลย เครื่องเกียร์ท้ายดีดู นี่เดี๋ยวจับกล้องก่อนมา ดูรอบๆคันไปแล้วนะนี่ผมให้ดูด้านท้ายเลย ดู โอ้โห หูเดิมนะครับ ฟิตฟิตแน่นแน่นแน่นเปรี้ยแน่นเปรี้ย ถูกสตางค์กว่าไปออกเก่าญี่ปุ่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าคันนี้ก็เป็นพูดได้เต็มปากว่าเป็นรถเก่าญี่ปุ่น แต่คนไทยซื้อไปแล้วเขาไม่ได้ใช้ดูดิฮะ ดูหลังคาใส่มาแล้วเรียบร้อย เบาะผมใส่ให้ใหม่นะ เบาะมันก็พอได้อยู่แต่ว่ามันขาดมันชอบผุนะ เบาะถ้าได้ขาดข้างหน้าเนี่ย แล้วน้ำมันเข้าไปเบาะมันจะผุผมก็เปลี่ยนให้แล้วบางคนทรงนี้เลยสวยๆนะ เจาะรูไปแล้ว เจาะรูเพื่อใส่หลังคาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ บางคนยังไม่ฉีกนะครับไมล์เนี่ย641 ชั่วโมง641 ชั่วโมงนี่ดูนี่แผ่นพาร์ทนี่ ยังอยู่นะ แหมสวยนะครับ สีสันเดิมนะ เครื่องยนต์2สูบ torque หนักๆเลย เวทยังอยู่นะ เวทใต้หม้อน้ำอยู่ เวทตัวนี้อยู่ นี่ดูสิ สวยๆเลย ใครที่หาใช้งานอยู่นะครับ มาดูได้ เพราะว่า ไม้คงไม้ค้ำมีนะ มือเดียวอาจจะไม่ถนัดนิดหน่อย นี่เครื่องยนต์2สูบ เครื่องแห้งๆ เครื่องเกียร์ท้ายดีนะครับ แบตเตอรี่ผมจัดการให้ใหม่แล้ว ขวัญใจเกษตรกร รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมนะครับ ถ้าเขตใกล้บ้านผมที่ผมนึกออกได้ก็จะเป็นพัฒนานิคมเนี่ยแหละ เขตโคกตูมเนี่ยแหละ ตัวเนี้ย เป็น มวยเปรียบสำหรับฮีโนโมโต้เลย นี่ดูท่อนนี้สิ เห็นไหม นี่ดูสิ มีรอยเปลี่ยน มีรอยซีล ตัวนั้น ไม่น่าใช่ฝีมือคนไทย เห็นไหม ดูดิ ดูเนื้อตัวเขาสิ สวยนะ ใครที่หาใช้งานอยู่ ลูกมุงลูกหมากแน่นเปรี้ย ล้อกระทะ ยางหลังก็ดอก สูงสูง ดอกสูงสูงมีแยกหัวดอกหน่อย นะครับ เอาไปใช้สักฤดูกาล แขนเขินแน่นดีนะครับ แน่นดี ตัวนี้ก็ยังอยู่นะ แต่เขาล็อกไว้แล้ว ด้านทางด้านท้าย สวยๆนะครับ ใครหาไปใช้งานอยู่ ISEKI TS 2201 2210 ถ้าเป็น 01 จะเป็นคูโบต้า นะครับ ชั่วโมงน้อยๆเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดู เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ นี่ดูสิ ตัวสวยอะ เนื้อตัวสวยๆอ่ะ เดี๋ยวปลดนี้ออกก่อน ฝากหน่อย นี่เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู สตาร์ทง่ายจัด เครื่องนิ่มด้วยนะ ตัดระบบคลัตช์ออกไปแล้ว ปกติต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ท พวงมาลัยแน่นๆน่ะพวงมาลัยแน่นเลยนะ ลูกหมากเดิม นิ่มๆอ่ะเดินนิ่มอ่ะ เครื่องยนต์เดินนิ่มจัด เครื่องเนี่ยไม่มีไอรับประกันได้เลย น้ำเขียวๆน้ำเขียวๆแบตเตอรี่จัดให้ใหม่ 3K ไฟแรงๆ อ่ะเดี๋ยวไปจอด ลองดูเดี๋ยวเดินหน้าถอยหลังให้ดูฟังเสียงเกียร์เสียงท้าย แขนด้านท้ายโดน โอ้เบรกดี แขนด้านท้ายโดนกันนิดหน่อย มานี่มานี่ เมื่อกี้แขนด้านท้ายโดนเนี่ยมันจะโดนล้อเตะ มีโซ่ให้เกี่ยวอยู่เดี๋ยวเกี่ยวโซ่ก่อน เครื่องนิ่มจัด แน่ เกี่ยวกันแขนเตะล้อ แน่ กันแขนเตะล้อ เตะไม่โดนละ ให้ต้องอีกที ดู วิดีโอใช้ได้4เกียร์แขนเขินดี เกียร์ดีท้ายดีเดี๋ยวผมลองเบรกให้ดูลองดูเบรกอีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวจะไปจอดหน้าบ้านเลย มีน้ำมันหรือเปล่า เฮ้ยน้ำมันมี มานี่มานี่นี่ เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆไม่ได้ติดไมค์แล้วเสียงมันเดี๋ยวดังไม่ถึง เกียร์ดีท้ายดีนะครับเบรกดีด้วยแล้วก็ ระบบอะดีเลยเพราะว่ามันเป็นรถเก่านอกซื้อไปไม่ได้ใช้นะครับใครที่หาอยู่ 67,000 เข้ามาดูได้แบตใหม่เบาะใหม่ก็มาดูได้เดี๋ยวไฟเดี๋ยวผมต่อให้ น่าจะเป็นวันจันทร์เครื่องนี้ติดง่าย อ๋อไม่ติดนะอย่างนี้ไม่ติดนะ เรายังไม่ได้ดึงดับยังไม่ได้ดันดึงดับกับ ไม่วิ่งนะมาดูไม่วิ่งนี่นี่นี่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาออกดู อันนี้ไฟชาร์จนะ ไฟชาร์จขึ้นไฟน้ำมันขึ้น ไฟตรงนี้ก็ขึ้นเห็นไหมเอ้ยเนี่ยปั๊บ ใครหาอยู่ 67,000นะครับเข้ามาดูก่อนได้มาลองขับได้แล้วจะบอกว่ารถดีจริงเสียงเกียร์เสียงท้ายเนี่ยนิ่มปกติในอีกิเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่จะเสียงท้ายจะหอนๆหน่อย แต่คันนี้เงียบนะเงียบนะไม่ดังนะ ลองเข้ามาดูไปเดี๋ยวไปจอดโชว์หน้าบ้านแล้วครับ 67,000 082 238 8443ลูกค้าชอบบ่นผมว่าผมพูดแล้วฟังไม่ทันเบอร์โทรเข้ามาใกล้หน่อยเดี๋ยวชัดๆ082 238 8443ด้านบนมีด้านบนมีนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมทิ้ง QR code ไว้แอดไลน์กันนะครับใครที่สนใจรถคันนี้เข้ามาดูมาทดลองขับได้นะครับ เดี๋ยวผม ก็ถ่ายรูปไปแล้วเนี่ยอยากต้องการรูปเพิ่มเติมเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับโอเคไปแล้ววันนี้ขับไปแล้วจอดข้างหน้าแล้ว เดี๋ยวเวลากินเบียร์ ไป